จ้อยหอมยาให้พ่อต้องข่อยบ่กินข่อยยังแสบเนาะ ข่อยบ่กินเงินข่อยเริ่มติดเรียนได้ด้วย ข่อยบ่กินได้เสียโอตะกี้กับเจ้าเห็นบ่ข่อยเริ่มกินได้แล้ว ไม่แสบนะ เริ่มติดแล้วข่อยมันพวกเจ้าทากินนวดให้กินทุเรียนมัน ข่อยกินได้แล้ว มันเบิด
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิรุยชาแนลนะคะวันนี้พบพ่อครับนิรุยชาแนลอยู่บ้านสวนนิรุยชาแนลคือเก่าคือเดิมพี่น้อง วันนี้นะคะมีของฝากมาจากไร่สวนทุเรียนภูวดลอีกแล้วนะคะ พี่น้องบุ้ยเพิ่นได้ขายดีเพิ่นสมมาหน้าคุณให้นิลุยฟาซานพี่น้องเพิ่นส่งทุเรียนมาให้นิลุยซิมอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้อันนี้แต่เนี่ยเอื้อน
พ่อป๋ามาแล้วใส่
ตัดหญ้าให้งัว
ตัดใหญ่งัว
โอ้แสบพ่อนพี่น้อง นี่แต่เนี่ยเอื้อน
เลี้ยงงัวจังสี่ละอันบ่อยู่บ่เศร้าหลายอยากเลี้ยงงัวหาเวียกให้เจ้าของก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ เห็นแต่เอื้อน อ่องกากาวันเป็นหยัง
เลี้ยงงัวบ่ได้อยู่ซื่อเด้อ
วันจะเข้าห้องน้ำ ปวดท้องมาสั่น โอ้ก็คือดังทวนขึ้นเนาะบัน
บ้านหมอนทองก็มี นกหยิบนี่พันนกหยิบที่เฮากินงวดก่อนอันนี้หมอนทองนี่
ผู้ไทยก็ปิดดังข้างเดียวกันให้คนอื่นถ่ายให้ไหมกว่าจะถ่ายเสร็จเป็นลมแล้วนี่
1 2 3 4 5 6 7ลูกนะคะขอบคุณมากนะคะ เยอะมากเลยนะคะ7ลูกนะคะขอบคุณมากมากเลย
เอามาหมดก่อนนั่น เอามาหมดก่อนบ่ควรกินเล็กหน่อยควรกินเถือด หมดก่อนเนี่ยแย่งกันกินพี่น้องได้กินผู้ละบัวละบัว
มือนี้ส่งมาแบบลายพี่น้อง
เอาไหนอันไหนเนี่ยก่อนมา
ปอกลูกหนึ่งปอกลูกหนึ่งพอ
เอานี่เนาะ
เสียไปฝากแพ้วเผาน้ำยูพันนี่จักลูกนี่เสียไปฝากแพ้วเผาเพิ่นส่งมา7ลูก
โอเคโอเค แล้ว
เอาลงข้างล่างอันหนึ่ง
เอาจานมา
นี่ไงจาน
พันธุ์อิหยังกันน่ะ
พันนกหยิบกับหมอนทอง
โอ้มันไอ้อันนั้นบ่คือกันตัวน้ำมัน
ไอ้
บอหนามมาคือกัน
งวดก้อนเนี่ยอันที่จงมาให้ในตู้เย็นนะ กรอบๆนะ
น้ำคนละแบบกัน
รอสักครู่บอกไม่ลองแน่ขานะตัวพ่อผ่อนทักแท้ในสดๆอยู่เงี้ยไป
ต้องขอบคุณมากนะคะที่ฝากมาให้นิรุยชิมอีกแล้วนะคะพี่น้องเพิ่นว่ารอบนี้อาจสิสุกคักเด้อเพราะว่าเพิ่นฝากมาหลายมื้อแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า อัน
สุกแล้วมันแซ่บ
เพิ่นเปลี่ยนขนส่งใหม่แต่ว่ารอบก่อนนี่ก็ ขนาดมันสุกคักเลยมันยังบ่มีกลิ่นอยู่พี่น้องพันนกหยิบ จำได้ไหมเขาเลาะตรงนี้น่ะ
โอ้อันนี้ก่อนไหม เพื่อหลดหน้าหากินรดข่อยตะกี้ข่อยที่บ้านตะกี้ข่อยก็นี่ลาปอกเตี้ยนนี่
ถุงมือจักอันถอดให้ยังใส่ถุงมือบางหัน
ถุงเกี่ยวหญ้าเนาะดำเดี๋ยวข้างเดียวเนาะ
ใส่โลดเป็นบวาดอกดำก็ได้
เอ ตะกี้ข่อยนี่ลาไปขายทุเรียนนี่นะ เมื่อสิบเก้าก็ได้
ไปตัดหญ้ามาพี่น้องไปตัดหญ้ามาห้องมาปอกทุเรียนให้กินตัดอยู่รองเฮี้ยนนี่ล่ะอ้อมแอม ไถหน้ามากกับไปตัดหญ้าให้งัวเด้เพิ่นอยากเลี้ยงงัวเพิ่นก็ต้อง เกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วบัน
หวานหวานเออ
จังซี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านนอกเฮา บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานมีเงินเดือนเฮาก็ต้องหาแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังรายได้เสริมก็ว่ากันไปนะคะเมื่อยก็ต้องเฮ็ดตัวเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ใจรักใจรักพี่น้อง
ใจเพิ่นมักเพิ่นอยากได้เองค่ะพี่น้อง
จมบ่ได้
จมบ่ได้เด้เพราะว่าเป็นผู้อยากได้เองงัวก็ได้
อย่าบากันพี่น้องเด้อ
ยามมื้อแลงกับพุ่นนอนอยู่คอกงัวพุ่น
ขอโทษขออภัย
บ่มาหาเมียไง ไปแอบคุยบ่าวโอ้ไปแอบคุยสาวหรือใดล่ะ
คุยเนี่ยเล็กน้อยนะเขาทักมากันตอบเขาไปกันต่อ ผู้บ่าวเนาะ เห็นบ่หน้าตามัน เดี๋ยวแป๊บนึง
ปาดให้มันสุก
ต้องสุดๆก่อน ฝีมืออยู่เด้อนั่นก็ได้ สิว่าเคยพาบ่เนี่ย ฮะ
ปิดดังรูดปูดอยู่สิเคยพาจังไหนเราบ่กินทุเรียน
ข่อยก็บ่ค่อยกินเทื่อนี่ล่ะ นี่ล่ะเฮ็ดสองข่อย อย่ารุ่นอย่ารุ่น
กับเป็นปานชั้นกลางมันถือแล้วไง
ไม่อันนี้ก่อนแม่ผมจากจู นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่นี่แม่นี่แม่ จกจกลาจก
งาออกที่ละอ้ายงาออกน้องสิโจก
จกจก มีการดมโซ่อีก
รอบนี้ก็มีกินอยู่แน่จักหน่อยเพราะว่ามันสุกค่ะ
ดูมันก็เบิ่งสีมันเนี่ยเนาะ ลูกสาวข่อยยืนสลอนเสียนอยู่ถ่ากินทุเรียน
อยากกินกับแม่ละเซ่
ของโปรดเพิ่นเนี่ย แนวเพิ่นมักพี่น้องแนวเพิ่นมัก
เอามาเลย
มาหาแม่สิมาขอบคุณแม่บานหน่อยเร็ว
ขอบคุณให้พี่หน่อย
ขอบคุณแม่บานหน่อยแม่บานฝากมาให้นี่
นั่น
สวัสดีค่ะสักก่อน
เอานี่ค่ะ
หัวเจ้าคือลานเถิกเคยเป็นตะของไงถะเพ
เว้ยหน่อย
อะไรนะ
ให้แม่เอาแขนเสียขึ้นให้ที่ละนะ
น่ะใส่สูทสไปเดอร์แมนได้ข่อยจังสิได้รุ่นลูกสาวหรือลูกชายล่ะ
อืม
เดี๋ยวให้ป้าป๋าแกะเบิดก่อนนะคะ
พร้อมไปขายทุเรียนได้แล้ว
ว่าย เราอยากขายกุเดียน
โอ้ยก็ไปก็พอเจ้าที่เราไปขายทุเรียนไปอยู่บ่
ไป
ส่วนพ่อที่เราไปอยู่
บ่ได้ขาย
เอาบนไปขายเลย
บ่นั่น
เป็นแต่ขาดทุนครับเว้ย บ่ได้คือดอก ขาดทุน
อย่าขาด
ขาดทุนแท้แล้วนางเว้ย
ไม่ขาด
สาวที่ล่ะผู้ใดงามเว้ย
แถมผู้สาวพอว่า น่า
ไปรับที่สวนด้วยจังหวัดผมไปรับที่สวน
ไม่มีแล้วค่ะออเดอร์ จองเต็มหมดแล้วค่ะ
นั่นนี่อันนั้นเหลือแต่เงาะกับไอ้นั่นมังคุดติดต่อไปเลย เงาะมังคุดกับที่นี่ไร่ภูบดลเด้อพี่น้องเด้อ ถามเพิ่นแหน่ประทาเพิ่นยัง
ทุเรียนแก่บ่ท่านเพิ่นว่า
ขายดีวะเนาะ
ออเดอร์จองเต็มหมดแล้ว
ต้นหนึ่งดกอยู่เด้เนาะ
เดี๋ยวลูก
ส่วนได้
พอทั้งหอนทั้งปาก
โอ้ยเบิ่งหน้าได้ล่ะเบิ่งหน้าได้ล่ะ
ปล่อยคือบ่เป็นตะไคร้ได้บ่
อะไรตีหลังวัว
สบาย
ฮะ
อะไร
อุ้ย
เห็นว่ามัน
โอ้ยเบิ่งนะแซ่บ
โอ้โหกินยั่วๆหน่อย
เดี๋ยวอีกในหนึ่ง
โอ้ยจะเป็นเอามือไปส่วนมาเรียกกันแล้วจะเป็นอยากขายเนาะ
กว่าสิเศร้าเมื่อย <laughs> โอ้ย เมื่อกี้น้ำหอมแห้งหอมแห้งสุดยอดเลยบัน ยาดมข่อยแบบสั้นดีเลย
อ๋อเจ๊หญิงให้นั่นมาในเดินเดินมา เจ๊เรามา เปียกมันก็เป็นสีคือบ่เป็นตะแข็ง
แม่มันเอาออก
เอาเลยลูกจัดการเลย
เอ้ย
เบิ้ง
เอาออกเห็นบ่
เอาหน่อยหน่อยนวลหลายอยู่ด้วยเนาะ
เอา
เออน่ะหน่อยหน่อยนึงได้บักหลาย
วู้มาแล้วนะคะ
ปาดหน่วยเดียวเองพี่น้อง
ทุเรียนพันนกหยิบจากไร่ภูวดลนะคะ
นี่ เอาเนี่ยเดี๋ยวเอา
เอา จกว้าย <laughs> ว่าตัว
ประมาณจังโลกันหน่อยนี่
โอ้หน่วยนี่คุ้มแห้งเลยเนี่ย
โลกกลัว
เออก็จะบอกแล้ว
ยั่วมากนะคะ ประมาณ
400เกือบ500 400 4เกือบ500งวดก่อน
อยู่ละกลัวอยู่แล้ว
สุดยอดนะ ขอบคุณแม่บ้านด้วย โอ้โห อ้วนเฮ็ดทำเลย
เอาให้พ่อต้อมหน่อยพ่อต้อมกินอะไรแล้ว
เดี๋ยว
ป๋ากินโชว์เลย
พยายามเอาอยู่เลย
เอามาเดี๋ยวจะได้วะ
เอาไปให้พ่อ
ทีมรอด
มันถือว่าได้ละ
ยิ้มรอดยิ้มรอดได้ไหม
ทำไม
มันถือว่าบอสถือว่าแล้วมันยังกินฟันอยู่เลย
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ค่ะ
ยั่วมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไร่สวนทุเรียนภูวดลนะคะอามาอันนั้นมา อ่านวันอยู่ใส่เบิ้ง จำไม่ได้ อ่านตำบลแน่นั่น
ตำบลสี
ขอบคุณสวนทุเรียนภูวดลนะคะตำบลตะ ปอนอำเภอขลุงจังหวัด จันทบุรีนะคะพี่น้องเพิ่นฝากทุเรียนมาให้กิน
เอามาอีกรอบ
จันทบุรีโลด
ดินมันดีมั้ย
ที่เกียรติอะไรได้เยอะ
อร่อยมากนะคะ พันนกหยิบนะคะนี่ลุยรีวิวไปแล้วถ้าผู้ใดอยากสั่งกับย้อนกลับไปเบิ่งนะคะ ว่าสั่งยังไงมีเพจมี add ไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่คิดถึงแล้วก็ ส่งมาให้ครอบครัวเราชิมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุเรียนจากไร่ภูวดลเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้แซ่บ
อร่อยมากค่ะแซ่บมากเด้อพี่น้อง
มันแก่นดีเนาะ
อร่อยมากนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมยั่วไหมคะคุณนาเบิ้งลูกข่อยยั่วคุณ
เต็มปากเต็มคำ
แบบมอมแมมนะคะ ลูกหนู เอ้าแต่ตะบักกอก
จังหน่อยไป
แม่สั่นเอฟซีบาบดีเนี่ยบอก
หอบยาเหรอ จังหน่อยไปหอบยาเพื่อพ่อ
ขอโทษ ขอโทษแม่ที่ล่ะ
กินยั่วๆอีกในหนึ่งให้เบิ่ง
ให้เบิ่ง จังหน่อยไปหอบยาให้พ่อต้องข่อยบ่กินข่อยยังแสบเนาะ ข่อยบ่กินเงินข่อยเริ่มติดเรียนได้ด้วย ข่อยบ่กินได้เสียว่าตะกี้กับเจ้าเห็นบ่ข่อยเริ่มกินได้แล้ว ไม่แสบนะ เริ่มติดแล้วข่อยมันพวกเจ้าทากินนวดให้กินทุเรียนมัน ข่อยกินได้แล้ว
โอ้ทำกับลูก
มันเบิดแล้ว
แม่กับลูกเนาะกับแม่กับลูก
ต้องดูกันเลยเบิด
มันก็เบิดแล้วเด้มัน
เบิดแล้ว
นี่ดิ
ตอนนอนหน่วยหนีน่าอยากไงเนาะ
อันเพิ่นฝากมาเหมือนหน้าหน่อย
เพิ่นฝากมาเหมือนได้หน่อย
โอ้ยลองดูจอได้ล่ะ
แล้วแต่หน่วยมัน
กินคักแซ่บคักบ่ลูก
อร่อยมากนะคะโอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ปีนี้คุณต้อมกินทุเรียนได้แล้วนะคะแต่คุณปีกินทุเรียนมาได้พี่น้อง บ้านเพิ่นก็สิไปหอบหญ้าให้งวดต่อเพราะว่าเพิ่นตัดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ
โอเคนะคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นิลุยชาแนลด้วยนะคะแล้วช่องอะไรนี่
อ๋อบอก
เฮ้ย
FC ไปลูก
ช่อง
กินโยเต็มปาก
กินเยอะกินเยอะ
โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ ครับบ๊ายบายบายนะบ๊ายบายก่อน ห่วงกินได้ป่ะเนี่ย